ฉลามฉลามฉลามหยุดไอ้ฉลามแบบนี้แล้วเฮ้ยไอ้นั่นไอ้ snorkel อยู่เข้าไปสิ move move no ปล่อยได้ยังไงเราไอ้บ้า
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ฉลามฉลามฉลามหยุดไอ้ฉลามแบบนี้แล้ว
ฉลามบอก
เฮ้ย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 มันไปไม่มีใครอยู่ด้วยเลยอะพี่อันตรายพอแล้ว ชิวกับผีดิไม่มีใครอยู่ด้วยเลยไกลนะนั่นน่ะ
โอ้ยดูเป็นห่วงจริงจังเลยอ่ะ
เถียงญาติน่ารำคาญสุด
พอแล้วเฮ้ยไอ้นั่นไอ้ snorkel อยู่เข้าไปสิ move move no ปล่อยได้ยังไงเราไอ้บ้า เฮ้ยไอ้บ้าปล่อยได้ยังไงมันไกลด้วยเข้าไปห่วงยางก็ไม่มี เฮ้ย
ไปเรื่อยๆนะ
ไม่ใช่มันอันตรายมันอันตรายอย่าทำเป็นเล่นไปนะพวกเรานะความประมาทนะ พอแล้ว กลับมา ไอ้ไม่เอิญแมนนี่แม่งไม่ดูแลเลยอะ
ไม่เอาพี่ยากลับมา
ไปเอากลับมาก่อนมึงไกลไปแล้ว ห่วงยางก็ไม่มี
เพื่อนในไลฟ์โอเคไหม
ไปอ้นตาแกเลยเดี๋ยวฉันคนสุดท้าย ตาแกเลยอ้นตาแกเลย รูปได้อย่างพี่โต้ง
ได้แล้วครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ